โลก ดวงจันทร์ต้องเจียมตัวไว้
เราจะจัดการเจ้าโลกซะ
แต่จะไปไหนน่ะ
นี่ไม่ใช่มิตรภาพจริงๆ
อยากกอดไหมเพื่อระลึกวันเก่าๆ
ฉันเออสงสัยจริงๆว่าหัวใจนักปฏิวัติของเธอจะปลุกไฟพวกเขาได้ไหม
เขากลั่นแกล้งพวกเธอทั้งโลกดาวเสาร์ฉันว่านายรู้คำตอบของเราแล้ว
ใช่ ดูสิจะเจ๋งแค่ไหน
งั้นจัดให้ นี่งั้น ทายสิอะไรเอ่ย
ใน
หลีกทางเข้ามาหาเรา
พวกเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
ไง Neptune
ฮะ นี่มันเหมือนเอ่อ มาตีอำลางั้นเหรอ
และใช่ฉันอยากจะเผชิญหน้ากับดาวเคราะห์ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ดีว่าฉันอาจจะพ่ายแพ้ก็ได้โลกกำลัง มุ่งหน้าไปหาดวงอาทิตย์ โจมตี อาจถึงเวลาแล้ว
ฉันว่างานของฉันจบแล้ว
แล้วรู้อะไรไหมฉันสุดจะทนกับนายแล้วและฉันไม่มีวันกลับมา นั่นไม่จริง
ถูกไหม
จะไม่จริงได้ไงฉันต้องการนาย
โจมตี